สวัสดีครับ เลิกงานมาแล้วนะครับ นี่ก็
มือสั่ง
เป็นมือสังหารครับ ไก่นะครับ เราก็ต้องเอามาทำกินเนาะพี่หนุ่ยเนาะ เรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะครับ นี่อันนี้พี่หนุ่ยนะครับ เห็นในคลิปเราหลายคลิปแล้วนะครับนี่ จับอุดรครับ อุดรอำเภออย่างก็ครับ
เออเพื่อกูจับ
ฮะ
เพื่อกูจับ
กุดจับ
เคยได้ยินชื่อเลย
เพื่อกูจับ
อันนี้เป็นไก่ที่มันบาดเจ็บนะครับ
ตรงไหนตรงไหน
มันมันไม่ให้ไข่แล้วนะครับ
ตรงขานี่บอก
ครับขาครับขาหักกับปีกหักครับตัวนั้นครับ ตัวนี้ก็ขาหักนะครับ เราก็เลยเอามากินนะครับ เดี๋ยว เราจะได้มาทำกับข้าวกินกันนะครับ เดี๋ยวพายไปให้อาหารหมาก่อนนะครับ <laughs> อาชีพ พี่น้อยบอกว่าเลี้ยงไก่ไม่พอ เรายังต้องเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอีก <laughs> เลี้ยงทุกอย่างนะครับ นะครับ
จ้างมาคุ้มจน
คุ้มมากๆนะครับ แต่เอียก็ไม่เคยได้ กับข้าวซื้อให้กินเดือนละครั้ง เดือนที่แล้วกิมปับ ใช่ไหมกิมบับคิมบับ ข้าวห่อสาลายนะครับ คิมบับ บนครับบนวันนี้
ต้องมีไหมอะ
<laughs> ไปไป นี่คืออาหาร อาหารสุนัข มันไปนอนอยู่ที่ไหนอ้าวนั่นวิ่งมาละ เมื่อวานทั้งฝนทั้งหิมะนะครับ เลยไม่ได้เอาข้าวมาให้มันนะครับ นี่ดีใจใหญ่เลยนะครับ เหมือนเจ้านายเอาข้าวมาให้นะครับ จ้าเอ ต้องเปิดกรงก่อน นี่ ไป มันอยากออกไปข้างนอกนะมันออกอยากออกไปวิ่ง มาเร็ว คงจะหิวนะครับ คงจะหิวมากครับ ไปกินเลยกินเลย อ้าวไม่กินอีก อ้าว อ๋ออยากไปวิ่ง <laughs> นั่น นั่น เดี๋ยวรอหิมะละลายก่อนจะพาออกไปเดินเล่นนะครับ กินละ เอาไม่กิน <laughs> สงสัยมันอยากออกไปเดินเล่นครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นครับ ไม่กินครับ ไม่ยอมกินครับ เอากินไหม <laughs> เอา มันอยากออกไปนะครับ คือมันมันไม่ได้ออกไปอะไรนะครับ เจ้าของก็ไม่พาไปเดินเล่นครับ เดี๋ยวลองเปิดประตูดูนะครับว่ามันจะออกไปไหม ไปแล้ว <laughs> อิสระเสรี นะครับ ให้มันอิสระมานะครับ โอเค เดี๋ยวใครไปตามมาก่อนเด้อ มาแล้วครับ นี่ พามาเดินเล่นครับ จูงหมามาเดินเล่นนะครับ นี่ก็เป็น ตอนเย็นนะครับ อันนี้เป็น ที่ออกกำลังกายนะครับ เคยพามาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ข้างหลังเป็นแม่น้ำนะครับ แล้วก็เป็นภูเขาครับ นี่นะครับ แถวนี้นะครับ เป็นแม่น้ำที่เป็นน้ำแข็งไปหมดครับ ตอนนี้ก็ ดีขึ้นมาเยอะแล้วครับ แล้วก็เป็นน้ำน้ำแข็งแล้วนะครับ เป็น น้ำมันก็ไหลเลย นะฮะ สะพาน บรรยากาศ แถวๆบ้านนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับ นี่นะครับ ตอนนี้คงดีใจแล้วไป ไป ไปแล้วครับ พามันกลับบ้านก่อนนะครับ นี่นะครับ ทาสหมาไปไหนก็ ไม่ได้เลี้ยงแต่ไก่นะครับ เลี้ยงหมาด้วย ก็คงต้องกลับบ้านกันแล้วครับ ตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วครับ กลับมาบ้านแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวครับ เดินไปเดินมาอากาศก็หนาว ครับ มันก็รู้ตัวของมันนะครับ เดินไป เดินไป นี่เข้ากรงเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ต้องเอาไอ้ เหนียวให้มันก่อนไหน เอาไป ดีใจแล้วครับ ดีใจแล้วครับได้ไปเล่นมา ถูกกักขังไว้ตลอดนะครับ ไม่ยอม ปล่อยเลยนะครับ นี่เป็นบ้านของมันกว้างนะครับนี่ เกือบงานแล้วหรือมั้งครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูน้องนภาทำกับข้าวก่อนนะครับ ต้องเข้าหลังบ้านนะครับ เป็นไงบ้างเสร็จหรือยัง เผา เผาหรือยังครับ
นี่กูก็สภาพสสบ่สิ้นเลยที่ตำรวจเลย
โอ้ย โลกขนยังแบบไม่มา
นี่ฝีมือน้องนภาครับ
อ่ะ
เผาขนไก่นะครับ
ไปไหนมา
พาไอ้เตี้ยไปเดินเล่นมาครับ
อ่ะสบาย
มันหบเอาไว้ไปย้อมกินข้าวเนาะ พอหาไปวิ่งไปหากระตั้งประตูก็เลยชวนมาออกไปเดินเล่น
เอ้เอ้เอ้ย่างเจ้
ครับ
ดีใจเหรอเจ้
ครับดีใจ มันได้ออกไปได้นอกครับ
ดีคนเหรอขายไปไว้ไปใส่เนาะ
เนาะ
โอ้ย
ขนาดก็ปปสขังสองมือปล่อยแล้ว
เรื่องนี้จ้ะแล้วถ้ามือทำทาไห้ไปเลย
ให้พร้อม
คือไม่ใช่ป่ะ
ให้อาหารหมาเสร็จก็มาเผาไก่ครับ ถอนขนเสร็จก็ต้องมา เผานะครับเผา ขนครับ ไม่ให้มันติดนะครับ นี่ครับเป็นแบบ ทางเหนือทำอย่างนี้นะครับ เอา ตรงนี้ครับขามันหักตรงนี้ โอเคครับผม อันนั้นทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
เฮ้ย
ผมไงคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ
เนี่ย
สวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับผมแค่นี้นะครับ
ถ้ายังไม่คั่วไก่เลยเหรอ ต้องคั่วไก่ก่อนกันแล้วเธอจะกินเลย
<laughs> พอแล้วครับ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะคั่วไก่นะครับสวัสดีครับ